เป็นเจ้าของรถยนต์มือสองคุณภาพมาตรฐานเกรด A ง่ายๆที่อาระยะยนตรกิจนะครับขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ให้การตอบรับนะครับจากโปรโมชั่นของเรานะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างลูกค้าที่มาใช้บริการจริง ได้รับโปรโมชั่นจริงๆ จุกๆนะฮะจากอาระยะยนตรกิจเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
ออกรถศูนย์บาทจริงๆครับ
แล้วไอตัวโปรขับฟรีสามเดือนพี่นิดได้รับจริงไหม
ได้รับจริงค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ ไปมาหลายที่ก็ไม่จบสักที
โปรโมชั่นของเราจะแถมวัวหนึ่งตัวนะคะ มูลค่า สองหมื่น บาท แต่น้องดีมเลือกเป็นโปรโมชั่นขับฟรีสามเดือน
ค่ะ
ได้รับจริงใช่ไหมคะน้องดีม
ได้รับจริงค่ะ
พ่อรับรถมีค่าใช้จ่ายในการรับรถบ่ครับ
บ่มี
รับรถจักบาทพ่อ
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทฟรีดาวน์เนาะพ่อเนาะการันตีให้นะครับฟรีดาวน์อีหลี
สวัสดีครับและวันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อารยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับและวันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับก็มีรถกระบะนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับเจ้าที่อยู่ด้านข้างแอดมินไฟนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับจะเป็นกระบะนะครับยอดนิยมเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับปี model year สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนครับสำหรับเรื่องราคานะครับแอดมินไฟนะครับขอมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับการออกรถยนต์มือสองนะครับยากหรือเปล่านะครับต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับยุ่งยากหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวแอดมินไฟนะครับจะมาขออธิบายนะครับข้อข้องใจให้กับลูกค้านะครับที่บ้านนะฮะได้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับคืออยู่ที่ของเรานะครับออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะครับขอให้มีอาชีพนะครับที่ชัดเจนนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับในเรื่องของเอกสารนะครับไม่ยุ่งยากแน่นอนนะครับเพราะพวกเรานะครับมีทีมงานฝ่ายขายนะครับที่เป็นมืออาชีพสุดๆเลยนะครับสู้ทุกคันดันทุกเคสนะครับให้ลูกค้าได้รถไปใช้งานอย่างง่ายๆเลยนะครับดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นรถกระบะนะครับแอดมินไฟนะครับแถมฟรีนะครับวัวหนึ่งตัวนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับหรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นล้อแม็กยางใหม่ก็ได้นะครับในส่วนของรถเก๋งเองนะครับมีผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน กว่าบาทขึ้นมาเลยนะครับ รถเก๋งนะครับทางอารยะของเรานะครับแถมขับฟรีนะครับอีกสามเดือนนะครับและรถทุกคันของเรานะครับแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหรือสองนะครับแล้วก็มี warranty หลังการขายนะครับหนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับลูกค้านะครับได้รถออกไปนะครับหายห่วงเลยนะครับเพราะเรามีการรับประกันหลังการขายนะครับดูแลนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามีบริการมากกว่า ยี่สิบ สาขานะครับลูกค้าสามารถแวะใช้บริการสาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ ยี่สิบ สาขาเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดของภาคอีสานเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สะดวกสาขาไหนก็สามารถใช้บริการสาขานั้นได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาขายกันบ้างนะครับแอดมินไฟขอขายหน่อยนะได้มาแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับคันนี้จัดส่งมาให้เรียบร้อยล้อแม็กยางใหม่ใช้งานกันยาวๆบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเราก็มีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับสงวนราคาอยู่ที่ ห้าแส นสามหมื่น บาทเท่านั้นครับลูกค้า ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับผ่อนงวดนะครับไม่แพงเลยนะสำหรับ กระบะทรงนี้ครับยอดนิยมนะฮะเป็นที่นิยมของท้องตลาดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้มาไวไปไวแน่นอนสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือจะติดต่อเข้ามาที่ Facebook Fanpage ครับรถมือสองอารยะยนตกิจนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ inbox นะครับมาคุยกันได้ปรึกษากันได้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยินดีให้บริการนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ